กันนะครับก็คือ นี่ครับตัวนี้นะครับน้องเห็บน้อยของเรา ดึกๆ นะครับผู้ชายที่นอกใจที่มีลักษณะแบบเห็บนะฮะ หลายคนว่าโค้ชคะโหดไปไหมทำไมเปรียบเทียบผู้ชายเป็นเห็บ อันนี้เปรียบเทียบจากพฤติกรรมนะไม่ไม่ได้มีการเหยียดเพศแต่อย่างใดนะครับ <coughs> sorry เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำนิดนึง ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงฮะ <coughs> โอเค ผู้ชายแบบเห็บนะครับแบบเห็บ มันเป็นยังไงฮะมันดูเหมือนกับว่าไม่มีพิษมีภัยถูกไหมตัวเล็กๆจะบีบก็ตายจะคายก็รอดถูกไหมตัวเล็กๆไม่มีเรี่ยวแรงไปสู้กับใครดูอ่อนโยนไปจนถึงอ่อนแออ่อนปกเปียกนะครับ ผู้ชายแบบเห็บนอกใจได้ไหมนอกใจได้เลยนะครับ เพราะไอ้ความที่เรามองว่าเขาไม่มีพิษมีภัยนี่แหละ